มีข้อเสนอที่น่าสนใจของพรรคการเมือง ที่จะเสนอต่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ กรณีประเทศเกิดทางตัน ติดตามจากคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะคุณพิมพ์ณภัทรคะกรรมาธิการยกร่างเผยข้อเสนอของพรรคชาติพัฒนานะคะว่าในกรณีที่เกิดทางตันของประเทศสามารถให้คนกลางที่ไม่ได้เป็นสสเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ค่ะ พลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแถลงภายหลังรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากพรรคชาติพัฒนาและพรรคพลังชลว่ามีหลายประเด็นที่สอดคล้องกันกับหลายพรรคการเมืองและประเด็นที่ทุกพรรคเห็นตรงกันคือมาตรา 237 เรื่องการตัดสิทธิทางการเมืองของกรรมการบริหารพรรคทุกคนในกรณีที่มีกรรมการบริหารพรรคทำผิดโดยที่บุคคลอื่นไม่ได้มีส่วนร่วมนั้นมองว่าเป็นการกระทบสิทธิขณะที่พรรคชาติพัฒนามีข้อเสนอที่น่าสนใจในกรณีที่เกิดวิกฤตของประเทศอาจจะให้มีการเสนอบุคคลที่ไม่ใช่สสเป็นนายกรัฐมนตรีได้โดยใช้เสียง3 ใน 4และให้อยู่ในวาระจำกัดเพื่อแก้ไขปัญหาซึ่งประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ต้องมาคิดกันว่าจะเขียนรัฐธรรมนูญอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดทางตันในบ้านเมือง
ก็เป็นข้อเสนอกับเป็นตัวอย่าง เพราะว่า นี่ผมคิดเองนะฮะ มันอาจจะถ้าเราจะเขียนอาจจะบอกว่าถ้านายกถูกถอดถอน ก็ควรจะมีนายกคนกลางเข้ามา เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาและเตรียมการเลือกตั้ง6 เดือน1 ปีแล้วก็แล้วแต่ ก็อาจจะเป็นหนทางหนึ่งแทนที่จะถูกถอดถอนไปก็อีกคนนึงก็เข้ามา ก็ถือว่าเมื่อถูกถอดถอนอาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วอันนี้ผมพูดเป็นตัวอย่างที่พรรคเขาเสนอมาตอนเอง เพียงแต่ว่า
ค่ะขณะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะพรรคมาตุภูมิก็จะเข้าเสนอความคิดเห็นต่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะคุณพิมพ์ณภัทรคะ